เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ WorldBox God Simulator นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองนะครับถ้าเกิดโลกทั้งใบนะครับกลายเป็นมะนาวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเราต้องไปโหลดอ่าที่เราเคยเล่นไปก่อนนะผู้ชมอ่าอยู่ใน save ใช่ไหมอ่าที่รุ่งเรืองที่สุดที่เราเคยเล่นโหมดโลกเนี่ยน่าจะอยู่ในปีไหนนะปี สามพันสี่ร้อยไหม สามพันสี่ร้อย ประชากร หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน นี่ฮะน่าจะประมาณนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะครับ ลองโหลดมาสิ โหลด นี่น่าจะเป็นโลกที่ ยุครุ่งเรืองที่สุดที่เราเคยสร้างไว้นะครับเราจะเปลี่ยนนะครับทั้งหมดนะฮะเป็น มะนาวนะครับถ้าเกิดประเทศต่างๆนะครับต้องพบกับภัยพิบัติทุกอย่างกลายเป็นมะนาวนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ประชากรมีเป็นหมื่นนะครับทั่วโลกนะครับแล้วตรงนี้ก็ มีประเทศไทยด้วยนะครับทำไร่ทำนากันสนุกสนานเลยนะฮะท่านผู้ชม โอ้ผลิตทหารกันอย่างเต็มที่เลยนะครับทำไมบ้านมันเต้นๆวะเนี่ย คนเข้าบ้านแล้วมันสะเทือนด้วยเหรอนี่อัปเดตใหม่ใช่ไหมเนี่ย น่าสนใจนะครับโอเคเราจะทำทุกอย่างให้เป็นมะนาวนะครับโดยการใช้ฟังก์ชันมะนาวนะครับ เรามาเริ่มที่ไล่ตั้งแต่นะครับอันนี้เกิดที่ฝั่งยุโรปก่อน ทุกอย่างกลายเป็นมะนาว ทุกอย่างกลายเป็นมะนาวหมด มะนาว มะนาวมะนาวมะนาว อยู่ๆทุกคนก็ต้องหันมากินเปรี้ยวนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นมะนาวหมด ทุกอย่างกลายเป็นมะนาว มะนาวมะนาวอังกฤษอังกฤษฝั่งยุโรปอเมริกา ประเทศไทยก็ต้องเจอกับดงมะนาวนะครับประเทศไทยไม่น่ามีปัญหานะครับน่าจะหันมากินลาบกินต้มยำกันหมดนะฮะ เนี่ยเลมอนเอาเลมอนไปนี่ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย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 ทั่วโลก มะนาวก็จะเกิดมา ใส่ปุ๋ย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  โอเคว่าเราใส่ปุ๋ยทั่วโลกแล้วเราลองลองไปดูกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้ทุกผู้ชมอยู่ดีๆก็มีภัยพิบัติมะนาวนะครับมีมะนาวงอกมาเต็มไปหมดเลยฮะแต่ก็ยังมีบางส่วนที่เป็นต้นไม้นะครับ ท่านผู้ชมโอ้ดูมะนงมะนาวเกิดมาฮะ ว้าวมะนาวเต็มไปหมดเลยฮะทุกคนต้องหันมากินมะนาว เรามาลองเร่งความเร็วกันดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ อ่ะลองดูดิเขาจะทำไงกับมะนาวหรือว่าเขาก็อยู่ได้วะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เขาก็อยู่กับมะนาวอย่างเงี้ยหรอเดี๋ยวเราไปใช้ Sonic Speed ในการใช้นี้ นี้ จบออกมา ไป Sonic Speed ทุกคนก็ต้องอยู่กับมะนาวให้ได้มาดูกัน มีประเทศไหนที่เขาอยู่ไม่ได้ประเทศไทยนี้น่าจะสบายนะมีประชากรหกร้อยคนนะครับน่าจะทำอ่าต้มยำโอ้โหนี่มีการมีการตัดตัดนะมีการตัดตัดมะนาวไปเนี่ยเนี่ยดูเขาตัดมะนาวด้วยนะฮะน่าจะเอาไปต้มยำกันนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับว้าวนะครับส่วนทางทะเลทรายเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมะนาวกินฮะมาขอทางประเทศไทยได้เพราะว่าอ่ามันไม่สามารถปลูกมะนาวในทะเลทรายได้นะครับโอ้น่าเสียใจมากโอ้ตรงนี้แอฟริกามะนาวเยอะมาก <laughs> เยอะมากเยอะสุดๆนะครับเรียกได้ว่ากินมะนาวกันอิ่มหนำสำราญเลยนะครับไม่น่ามีอะไรผิดแปลกนะผู้ชมสำหรับเอามะนาวลงมาเนี่ยนะครับเขาก็ตัดมะนาวกินกันได้ปกตินะครับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผู้ชมไม่มีอะไรแตกต่างนะครับแค่ทั้งโลกกลายเป็นมะนาวจะเกิดอะไรขึ้นเฉยๆเขาก็ตัดต้นมะนาวนี่แหละไปกินนะฮะแทนต้นไม้ไปเลยนะฮะน่าสนใจจริงๆนะฮะเราลองมาดู achievement นะครับของคนในนี้นะครับมีอะไรที่เกี่ยวกับมะนาวไหมมีไหมก็ทรงปัญญาแล้วก็มีความตะกะคนนี้ก็เชื่องช้าทรงปัญญาประเทศไทยนี่ตัดมะนาวคนเยอะเนี่ยต้องใส่กินเปรี้ยวนะครับโหตรงนี้ก็มีมะนาวคนเยอะโหตีกันใหญ่ตีตุบตับตุบตับเลยนะครับนี่ฮะภัยพิบัติมะนาวเนี่ยไม่สามารถทำอะไรมนุษย์ได้เลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมมันไม่ได้มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดทั้งโลกนะครับกลายเป็นแบบว่าภัยพิบัติมะนาวนะครับมะนาวเต็มโลกจะเป็นยังไงสรุปได้ว่ามนุษย์ก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดอยู่ดีๆนะครับทุกอย่างต้นไม้รอบด้านของท่านผู้ชมออกไปมีแต่ต้นมะนาวเนี่ยท่านผู้ชมจะทำอะไรกินนะครับไม่สิต้องถามว่าท่านผู้ชมจะทำยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ WorldBox God Simulator นะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย